สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชิมอาหารที่ร้านเหมยหมึกเป็น อยู่ที่พระราม2
ไม่ใช่ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2
เออใช่
ขอไปด้วย
คนเยอะมาก นึกว่าจะต้องรอคิวนานแต่เปล่าเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณชายเลือกเมนูที่เราคิดกันมาเมนูแรกคือ
อะไรอ่ะ
ยำหอยแครงผักกระเฉดจ้า
อร่อยมาก
ผักกระเฉดอ่อนมาก
เหมยเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยนะคัดแต่อ่อนๆเลยเหมยบอก
ที่สุด เป็นไง
อืม อร่อย
อร่อย เมนูที่สองต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นเข้มข้น
เข้มข้นมาก
อันนี้แซ่บ
แซ่บอร่อย
แซ่บจริง
อร่อยมาก อันนี้ชอบมาก
นี่นี่นี่เมนูที่สาม
อันนี้ทีเด็ด
ปลาหมึกผัดน้ำดำ จุ๊บว่าอันนี้ work สุดสำหรับจุ๊บอันนี้โอเคสุด
อันนี้อร่อยมากเลย เหมยบอกว่าเป็นหมึกกระตอยเรือได้วันเดียว
นี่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 อันนี้หมึกสายซาซิมิ
เอ๊ะ เล่นดึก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 
แต่จุ๊บไม่ไหวอะให้เมย์คนเดียวแล้วกันโอ้โห
อื กินครั้งแรกอะครั้งแรกเลยนะ เปิดประสบการณ์ใหม่
อ๋อยั่วๆจ้า
แต่กินกับซีฟู้ดอะดีที่สุดเลย
ใช่ไหม
แซ่บดี
เออ เสียดายจุ๊บไม่ได้ลอง
มันดูปากอะดึบๆเลยนะ
เออ ร้านเหมยเป็นร้านที่ที่รักชอบเนาะ ยังไงฝากทุกคนไปติดตามหรือไปลองชิมกันด้วยนะคะ
บายบาย